สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปสุภูทุกคนครับพี่น้องครับนะ ถึงเวลาแล้วครับพี่น้องครับ เมื่อถึงเวลา มันก็ต้องเอาออกมันก็ต้องจากกันเออเพราะว่าอย่างเพราะว่ามัน มันจะครบปีละอืม ถึงเวลาก็ต้องเอาออกพี่น้องไป ไปเบิ่งครับว่าเอายังออก <laughs> ถึงเวลาต้องจากกันแล้วนะครับไปเบิ่ง ไปเบิ่งหัวรถ เขาไปยึดรถเราไปจักมาส่งก่อนเขาไปจักบุญเห็นจะเลยบุญ ไปเบิ่งกันเถอะไป เขาจะเตือน ครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ยึดรถบ่
ว้ายมันมายึดรถจังไหน ระดับเจลินก็ที่กล้าให้ยึด
มาส่งก็จีไฟแนนซ์ไม่ยึดรถ
ก็มื้อนี้นะคะจะมา แกะสีแรปออกอันนี้สีรถนี่สีเขียวไม่ใช่สีมาจากบริษัทฟอร์ดนะคะ
อืม
เป็นสีที่เราเอาสติกเกอร์มาติดนะคะ แต่ความเป็นจริงนี่เราบอกว่าอยู่ได้ถึงสามปีเลยนะ แต่ว่าลินจะต้องไปจดทะเบียนก่อนเพราะว่ามันจะเป็นป้ายแดงนะคะ
มันยังเอ่อเล่มเขาเป็นสีดำอยู่ค่ะ
นี่ค่ะ อืม
เขายังไม่ได้ทำ
นี่ท่านเปลี่ยนสีแต่ว่าตำรวจกันถามเลย
ตำรวจถามนี่เดียว
ทำมาทำมาจาก
ศูนย์ไหม
ศูนย์เลยใช่ไหมใช่ครับ งั้นเอาความเร็วไป
อีกอันนึงก็คือว่าจังสี่
โน่น
ใส่ตรงไหนนอง
ต่อต่อไฟตรงนี้ค่ะ ตรงตรงนี้ค่ะ แยกเลยค่ะ
เอออ๋อ
อืม ที่จริงอ่ะมันเป็นการถนอมสีรถด้วยนะ การแลบสีนี่
อืม
เพราะว่าสียังเงาปิ้งอะค่ะ
อืม
แต่ว่าอาจจะต้องทำความ
ไปเคลือบสีไปเคลือบสี
อืม เราเราบอกว่าถ้าอยากจะแลบ ให้เขาเป็นป้ายแดงก่อน เอยเอาป้ายแดงออกก่อนเป็นป้ายขาว แล้วจะค่อยไปจดทะเบียนเอาจากสามปีก็ได้ยังสินะปุ๊
อืม
ทำละสามปี นะคะ นี่แหละ บีบแต่บ่ได้ ใจฮ้อน ขับรถนี่ก็ถือขับซ่าๆแน่นี่จะปิดปิดแน่อยู่เด้
ก็จำเลย
เสียปูแห้งคักเสียปูแห้งคัก เธออย่าไปหาบีบแต่นะฉันจะโดนนะ
บีบแต่ไม่ใช่ว่าอะไรบีบแต่ให้รู้
อืม
ว่าเออ มันให้รถ ออกซ้ายออกขวากับออกมาซื้อใช่ไหมบีบแต่
ก็เลย
ครับจ้า
ก็เลยให้เพิ่นมาลอกออกให้รถอยู่บ้าน เพราะว่าถ้าไปแม่นบ่ที่ที่ให้มาเฮ็ดอยู่บ้านเป็นหยังฮู้บ่คะ ที่ออกไปนี่มันสิเละ เห็นถนนไหม
ดังอีกก็มึง
กันศาสตร์กันศาสตร์นี่บ่ต้องถอดก็ได้
โอ้ ค่ะ
เพราะว่าถ้าถอดเดี๋ยวมันจะบ่แน่นเพราะมันแน่นแล้วตอนนี้เพราะถ้าถอดเดี๋ยวมันสิพาบินนะ
อ๋อ ตอนที่เราแรปนั่นเขาบ้านได้ติดอุปกรณ์ข้างนอกนะคะ
แม่นค่ะคือชุดแต่งนี่เข้าบ่ทันได้อืมจะติดแล้วเด้นี่
อื ม
แต่ถ้าถ้าบ่นั้นพี่ก็เสริมเพราะว่าขี่ไปนี่โอกาสหลุดนี่แน่นอนเลยแหละนี่
แสดงว่าถุงไม่ดี
เพราะมันบ่อยู่นะคะนะคะ
ถุงไม่ค่อยดีตรงไหนเนาะ
ภูเขา
กาว แล้วหนูเสริมให้ก็ได้เนอกกาวมัน
ค่ะ นะ
แต่ถ้าว่าดึงเลยมันดึงบ่ได้ค่ะพี่มันต้องใส่ความร้อนมันมันค่อยจะแตกแตก
อันนี้ก็สิขายนี่ เห็นโซ่ได้แม็กเห็นโซ่ของแท้ได้ครับ จะขายจะโหลดลงจะ
อืม
เพราะว่าถ้าฟิล์มนี่ติดติดไปนี่มันโดนเนาะมันจะแน่นนะนะค่ะ
โหลดเสีย ยี่ มันโยน
อืม
นะครับทางไกลครับไว้
นี่ค่ะเห็นบ่สียังสดคือเก่า
สียังใส่
เออไปเบิ่งไป
เดี๋ยวจะคัดให้อีกรอบค่ะพวกขับขับกาวที่อ่าตรงเนี้ยที่ที่ที่ช่างเขาเก็บเอาไว้เก็บงานนะคะเดี๋ยวจะเช็ดให้อีกทีหนึ่งเ
ใส่กิ๊ก
อืม
พราะตัวนี้มันเป็นขาบฝุ่นเขา
อืม
ค่ะเหมือนอย่างเงี้ย
ไปหลอกมาซ้ำสีรุดออกเลย สุดแตงมัน สุดแตงมันสถานเด้อปอด คนสีบุรี
มันมันแล้วแต่อ่าอูเด้อค่ะพี่มันสิว่า
หลอก แตง
แล้วแต่ไอ้อูที่เพิ่นนั่นเฮ็ดน้ำเนาะค่ะเนาะอืมเราจะสร้าง
แม่นค่ะ
มันจะสร้างบ่
มันก็สร้างประกอบข้างนอก
แม่นค่ะแล้วแต่ช่างว่าจั่งซี้ซะ
อืม
เห็นว่าเขาใส่ซิลิโคนไว้เราก็สิได้ค่อยแกะออกเพราะมันมันเขาอยากซิลิโคน
อืม
ตอนเรามาแรปน่ะว่าเขาบ่ทันได้ใส่พวกนี้นะค่ะ
อ๋อเขายังไม่เติมตรงนี้อืมเขาไม่เฮ็ดทีหลัง
ใช่ เพราะว่าตอนตอนที่แรปอะก็คือยังไม่ได้แต่งอะไร
อืมอืม มันซุบไปซื้อ
ซ้ำพี่ได้รถใหม่เนี่ยค่ะอ่ะเบิ่งเลย
<laughs>
เดี๋ยวมันซุบไปซื้อ
มันมันบ่ทิ้งกาวค่ะสติกเกอร์ตัวนี้คืออยู่ได้สามปีค่ะมันเป็นสติกเกอร์หลังไล่อากาศ
อืม
เป็นอ่าเป็นงานเกรดของเมืองนอกค่ะ
แต่ที่จริงเราอะต้องต้องต้องใช้เวลาติดนี่ประมาณอ่ะเกือบอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ
เอ่อเกือบอาทิตย์หนึ่งค่ะ
แต่ว่ามื้อนั้นมัน
ถ้าถ้าจะได้งานร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเอาไงค่ะนี่หนูได้ติดแค่สิบแปดชั่วโมง
อืม
คืองานหนูน่ะหนูยอมรับว่ามันไม่ได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
แต่ถ้าจะให้เป๊ะก็คือต้องให้เวลาช่างประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ
อืม
เขาต้องใส่ความร้อนค่ะพี่ถ้าบ่ใส่ความร้อนดึงมันจะดึงยาก
อืม
ครับ
แม่นค่ะเราจะได้แกะตัวนี้ออกอีกเพราะตอนแรปเราก็ได้แกะป้ายแกะตัวหนังสือออกอีก
อืม โหกับป้ายนี้ด้วย
นี่ค่ะ สังเกตเบิ่งสี
ไม่เอี่ยมเลย
เนี่ยค่ะ
ไม่กิ๊กไม่กิ๊ก
สียังเหมือนเดิมถนอมสีรถดูสดด้วย
อืม
ค่ะ เนี่ยค่ะบ่มีบ่มีคราบเลยแต่ว่าพวกนี้เป็นคราบที่เราทากาวเดี๋ยวเราจะได้เซ็ตออก
ที่บอกล้าขี่ไปอันที่จริงอ่ะศูนย์เขาบอกอยากให้ไปแกะที่นู่นเขาจะดูช่วยแต่ว่าอันลิ้นเห็นสภาพถนนแล้วถึงเราจะล้างไปเราไปผ่านตรงนี้มันก็ขี่ให้อีกอะเกรงใจเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เห็นรถเพิ่นมาเปื้อนน้ำเขา
อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง
แต่ว่ารถเราบ่เปื้อนเท่าไหร่ดอกแต่คันนี้มันเหมือนล้อมันใหญ่
เดี๋ยว ว่ามันจะเงางามขนาดไหน
มันตีอันนี้ใส่แบบย่างคักเลย
เก็บบรรยากาศกันเนาะไป
แม้บางคนมันจะมี
ตี ว้าวรถใครเนี่ย
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ สีดำนี่คือสีแท้ของรถ ฟอร์ดเอเวอเรสต์นะครับ แล้วก็จะไปจดทะเบียนเป็นป้ายสีขาว
สีมันในเหลี่ยมมันเป็นสีดำ
แล้วก็ทะเบียนอย่างไรทะเบียนตัวนี้เลย นี่คือทะเบียนดี
เด็กสวย
เลขสวยครับ
เพื่อนว่าให้ไปเบิ่งเองไว้ทางว่าสวย
ทะเบียนเลขนี้ไปดูมาแล้ว ไปดูในในเว็บแล้วเพราะว่า เอ่อเดินทางปลอดภัยไม่เกิดอุบัติเหตุ
เพราะส่วนมากที่เขาเอาเป็นป้ายแดงเขาก็เอาป้ายที่ดีเบอร์ที่ดีอ่ะถ้าเป็นป้ายแดงอ่ะ
คือเราต้องจองนะบางทีเราก็ถ้าเราเชื่อในตัวเลขเราก็ต้องจอง ไม่ได้ว่า ตามใจเหมือนเมียว่าไม่อยากเสียเงิน
โอ้ยเสียปูบอกเรื่องตัวเลขแค่เมื่อกี้นั่งคุยกัน
โอ้
<laughs>
อืม
เธอฉันบอกแล้วว่าเธอต้องจอง
ขนลุก
แต่เธอบอกไม่จอง
เออเออเดี๋ยวไปเดี๋ยวจะไปดูเดี๋ยวจะไปดู
เพราะว่าเสียดายตังค์เอ้จริงอ่ะ รถคันหนึ่งมันต้องมันมันก็เหมือนเบอร์โทรศัพท์ถ้าคุณเชื่อในเบอร์โทรศัพท์คุณต้องเชื่อในตัวเลข
นั่นดิ
เออ
นี่ <laughs> โอเค เดี๋ยวเบื้องต้นเดี๋ยวจะไปถามเขาดูถ้าเราจะจองอะไรอย่างเงี้ย
สีดำ
แต่มันก็จะเปื้อนหน่อยนึง
สีแท้
โอ้ดูอันนี้
แต่ยัง
โอ้ยอันนี้พอแกะออกวะคะข้างๆกระจกนี่
ยังเริ่มที่เลย
หรือเปล่าคะนี่
อันนี้ก็
ข้างกระจกเห็นไหมอันนี้ หรือหรือว่ามากับกระจกเลยสิ
เหรอสติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์บอกคะ
อ๋อบอก เริ่มเลยมันดำใส่กันเหมือนเนาะ
ดำเลยกัน นึกว่าเป็นสี
ติดดีไรที่ไหนติดวันสีเลย
นะคะนี่ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือจริง
อืม
ดีจริง นะเดี๋ยว มาดูต่อกันเอ้ยมาลุ้นกันว่าต่อไปจะเป็นสีอะไร นะสวัสดีสวัสดีครับครับซัมมิละ
ครับ
สวัสดีค่ะ